ค่ะน้องเรามาดูโจทย์แบบที่เป็นทศนิยมกันบ้างเนาะ 0.3462 การที่เราจะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้นั้น A อย่าลืมว่าจะต้องมากกว่า 1 แล้วก็ต้องน้อยกว่า 10 ด้วยนะคะ เราจะมีการเลื่อนจุดยังไงดี เลื่อนมาแค่นี้เองค่ะน้อง ตืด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 จุบก็ได้เป็น 3.462เป็นหัวใจไปก่อนเดี๋ยวน้องงง ได้เป็น 3.462 คูณ 10 กำลังลบ 1 นะคะน้อง สงสัยไหมคะเนี่ย ไม่นะ เพราะว่าการที่เราเอามันมาข้างหลังเนาะ ก็แสดงว่ามันจะต้องมีค่าลดลงไป เราเลื่อนไปอย่างนี้ อันนี้เราเลื่อนไปข้างหน้า เห็นไหม ค่ามันก็เลยเป็นบวก อันนี้เราเลื่อนมาข้างหลังค่ามันก็เลยเป็นลบ หรือน้องจะจำว่าจริงๆแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย มันมีตัวเลขเยอะ มันมีค่ามาก ต่อให้มันกลายเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ มันจึงมีค่าเป็นบวก เพื่อที่จะได้บอกว่าอดีตมันมีค่าเยอะมาก่อน เห็นไหม มันมีค่าเยอะมาก่อน แต่ว่าอย่างนี้ เห็นไหมคะว่าอดีตมันมีค่าน้อย เป็นคนมีค่าน้อยมีปมด้อยนะคะ เห็นไหมคะว่าต่อให้มันเขียนค่าที่เยอะยังไง ที่เยอะขึ้นกว่าค่าเดิมมันยังไง สุดท้ายปมด้อยของมันจะต้องบอกตรงนี้นะคะน้อง เห็นไหมคะ บอกว่ามันเนี่ย มีค่าน้อยนั่นเองนะคะน้อง น้องมาดูข้อต่อไปนะคะ 32,000 นะคะน้อง เขียนในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ สัญญากรวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ก็อยู่ในรูป a คูณ 10 กำลัง n ใช่ไหมคะ โดยที่ a เนี่ยต้องมากกว่า 1 แล้วก็ต้องน้อยกว่า 10 นะคะ น้องจะเขียน 32 คูณ 10 กำลัง 3 เลย ไม่ได้นะคะน้อง แบบนี้ถือว่าผิดนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเปรียบได้เหมือนกับ a นะคะ ส่วน 3 เปรียบได้เท่ากับ n นะคะ โอเคตรงนี้อาจจะไม่มีปัญหานะคะน้อง แต่ว่าเรามาดูที่ a เห็นไหมคะว่า 32 เนี่ย มันมากกว่า 10 อีกนะคะ แต่ a ของเราคือต้องน้อยกว่า 10 ใช่ไหมคะ แสดงว่าทำไม่ได้ค่ะ น้องต้องเลื่อนแบบนี้ค่ะ อันนี้คือจุดนะคะ น้องต้องเลื่อนไป 1 2 3 4 ก็จะได้เป็น 3.2 คูณ 10 กำลัง 4 นะคะน้อง เห็นไหมคะว่า 3.2 เนี่ย ตรงกับกฎ ต่อมามาดูเลขเยอะๆกันบ้างเนาะ น้องจะเขียน 1,213 คูณ 10 กำลัง 5 ตามเลข 0 อย่างนี้ ก็ผิดเหมือนกันนะคะน้อง ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เกิน 10 มาตั้งเยอะค่ะน้อง น้องต้องเขียนใหม่นะคะ เลื่อนจุดใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ น้องจะได้เป็น 1.213 คูณ 10 กำลัง 8 นั่นเองค่ะน้อง เห็นไหมคะว่าตรงนี้ มีค่า มากกว่า 1 แล้วก็น้อยกว่า 10 ตามกฎนั่นเองค่ะ น้องคะมาดูโจทย์ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ เห็นไหมคะว่าจุดเริ่มที่ตรงนี้นะคะ เราจะต้องยึดจุดเป็นหลักนะคะ เวลาที่เราจะเลื่อนไปไหน จุดอยู่ตรงนี้แน่นอนค่ะ เราต้องเลื่อนไปทางนี้แน่นอน ไปทางนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเริ่มแรกมันมีค่าน้อยใช่ไหมคะเรามาดู เรามาเลื่อนจุดให้ A เป็นยังไงตามกฎนะคะ A ต้องมากกว่า 1 แล้วก็ต้องน้อยกว่า 10 นะคะ เลื่อนเลยค่ะ 1 2 3 4 5 เป็น 4.62 คูณ 10 กำลังลบ 5 ตรงนี้ค่ะ คืออะไรนะ แม้ว่ามันจะมีค่าเพิ่มขึ้นจากเดิม แต่อย่าลืมนะคะว่าอีตรงนี้จะต้องบอกมัน จะต้องมีการโชว์ว่าจริงๆแล้วเนี่ย กว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ย มันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ คือมันมีค่าน้อยนั่นเองค่ะน้อง <laughs> ที่พี่พูดมา มันเหมือนเวอร์ โอเคค่ะ มาดูตรงนี้ การที่เราทำให้เป็นสัญลักษณ์วิทยาศาสตร์ ตรงนี้เนาะ มาดูกัน ย้ายขึ้นไปแค่จึงเดียว กลายเป็น 3.009 น้องอย่าตัดตรงนี้ทิ้งเด็ดขาดเนาะ อย่าตัดมันทิ้งนะ ก็กลายเป็น 10 กำลังลบ 1 นั่นเอง ต่อมามาดูจำนวนเต็มบ้าง ทีนี้เราก็จะเลื่อน น้องคะ แบบนี้ปุ๊บ อ้าวพี่ แล้วจุดอยู่ไหนอะ หนูไม่เห็นทศนิยม มันก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกปะ มันจะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะ จุดตรงนี้เราเลื่อนเลย 1 2 3 4 5 จะได้เป็น 4.2069 คูณ 10 กำลัง 5 เห็นไหมคะ มันเคยมีค่าเยอะมาก่อน นี่ มันเคยมีค่าเยอะมาก่อน โอเคค่ะ ค่ะน้อง ต่อมานะคะ เราจะเอาแบบมิกกันค่ะ แบบผสมผสานนะคะ ก่อนอื่นเลย มาดูโจทย์กัน 0.5 คูณ 0.34 คูณ 10 กำลังลบ 6 ขอโทษค่ะ พี่พูดผิด เนาะ ทำง่ายๆง่ายๆเลยค่ะน้อง น้องก็เอาอี2ตัวนี้มันคูณกันก่อน คูณกันเสร็จปุ๊บ ได้เป็น 0.170 นะคะ แล้วก็อีตรงนี้น้องก็ดึงมันลงมาค่ะน้อง ดึงมันลงมาก็เป็นคูณ 10 กำลังลบ 6 นั่นเองค่ะ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย อย่าลืมว่าไอ้ตรงนี้ต้องอยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ น้องก็เอามากระจึงตรงนี้ใช่ไหม ก็เป็น 1.7 คูณ 10 กำลังลบ 1 นั่นเองนะคะ แล้วก็คูณกับ 10 กำลังลบ 6 น้องคะจำได้ไหมคะ ที่พี่บอกว่าฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ลบ 1 บวกลบ 6 ก็ต้องได้เป็นลบ 7 นะคะน้อง ก็ได้เป็น 1.7 คูณ 10 กำลังลบ 7 นั่นเองค่ะ ดูข้อต่อไปนะคะ37คูณ10กำลัง5คูณ4คูณ10กำลัง12นะคะน้องก็เอา37กับ4นะคะมาคูณกันเลยได้เป็น148นะคะคูณกับอันนี้ฐานเหมือนกันเนาะเอามาบวกกันเป็น10กำลัง17นะคะน้องดูสิคะมันอยู่ในรูปของ a คูณ10กำลัง n หรือยังยังใช่ไหมคะเพราะว่านี่ตั้ง148เกิน10ไปตั้งเยอะค่ะเราจะต้องอย่าลืมว่าจุดกระจุงมันอยู่ตรงนี้ น้องเลื่อนไปเลย1 2เป็น 1.48 คูณ10กำลัง2อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขเก่าเนี่ยมันเยอะน้องจะต้องเอามันมาโชว์นะคะว่าจริงๆแล้วมันมาจากจำนวนที่เยอะกว่า ก็เป็นคูณ10กำลัง17นะคะก็ได้เท่ากับ 1.48 คูณ10กำลัง19ง่ายนิดเดียวเองค่ะน้อง โจทย์ต่อมาเนาะมาดูที่ตรงนี้ก่อนเลย เราสังเกตเอา21คูณกับ3ก่อนเลยเนาะ จึ๊บคูณกันแล้วได้63ตัวนี้จำได้ไหมพี่เคยสอนไปเมื่อ หน้าหลายๆหน้าที่ผ่านมา ดูนี่1ส่วน10กำลังลบ8มีค่าเท่ากับ10กำลัง8นะคะน้องน้องย้ายอันนี้ขึ้นไปเนี่ยย้ายมันขึ้นไปก็ได้เป็น10กำลัง8เราก็ได้แล้ว เป็น10กำลังลบ2คูณกับ10กำลัง8มีค่าเท่ากับ63คูณ กับ10กำลัง6นะคะน้องแต่มันยังไม่ได้อยู่ในรูปของสัญญากรเพราะอะไรเพราะว่า a มันยังมีค่า มากกว่า10อีกนะคะน้องจึงต้องแปลงเป็นเลื่อนจุดปึ๊บตรงนี้กลายเป็น 6.3 คูณ10กำลังลบ1คูณ10กำลัง6ก็ได้เป็น 6.3 คูณ10กำลัง5นั่นเองค่ะน้องตรงนี้นะคะคำตอบ ดูโจทย์ต่อไปเลย อย่างนี้นะคะเราเหมือนเดิมเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาคูณกันก่อนคูณกันแล้วได้เป็น7535คูณ2เป็น70นะคะน้องแต่มันมีจุดตรงนี้เห็นไหมฟึบ ก็เลยได้เป็น7เหมือนเดิมแหละค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้ เอาลงมา คูณกับ10กำลัง8ได้เป็นเท่าไหร่เลขฐานเหมือนกันเอามันมาบวกกันได้เป็น7คูณ10กำลัง5โอเคค่ะพี่ว่าน้องเริ่มเข้าใจแล้ว ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ก่อน 0.2 ทั้งหมดกำลัง3ได้เป็น 0.2 คูณกัน3ตัว คูณกับ10กำลังลบ2เอา 0.2 คูณ 0.2 คูณ 0.2 เอา2คูณ2คูณ2ได้8ใช่ไหมคะน้องแต่ดูนี่มันมีทศนิยม1ตำแหน่งกี่ตัวเนี่ยจุด2จุด2จุด2มีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมคะ3ตำแหน่ง 1 2 3 จุดปึ๊บ คูณ10กำลังลบ2ตรงไหน มันยังไม่ได้อยู่ในสัญญากรเราเลื่อนก่อน 1 2 3 4 8คูณ10กำลังลบ4คูณ10กำลังลบ2ได้เป็น8คูณ10กำลังลบ6นั่นเองค่ะ น้อง พี่ว่าน้องเริ่มเข้าใจแล้ว มาดูโจทย์สุดท้ายดีกว่าสำหรับเรื่องนี้นะ เรื่องมิก 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง3ก็คือการที่เราเอา 0.2 มาคูณกัน 3 ตัว ที่ไม่เขียนแล้วนะน้อง มันเชยเครื่องหมายคูณอะ3 ตัวแล้วก็คูณกับ10กำลังลบ2น้องเอา2ฟืบฟืบฟืบ มาคูณกันก่อน2คูณ2คูณ2ได้8ดูก่อนน้องทศนิยมทั้งหมด กี่ตัวเนี่ย1 2 3พอคูณกันปุ๊บ มันก็ต้องได้3ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็เลยตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ1 2 3ครบ3ตำแหน่งแล้วก็คูณกับ10กำลังลบ2จะได้เท่ากับ เลื่อนก่อนค่ะน้อง มันจุดอยู่ที่นี่ใช่ไหม เราต้องเลื่อนทำให้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์1 2และ3ตรงนี้เป็น8คูณ10กำลังลบ3อย่าลืมนะคะน้อง ตรงนี้เป็นลบนะคะ เพราะอะไร เราเลื่อนไปทางนี้เนาะ อย่าลืมว่าไอเนี่ยมันน้อยมาก่อน พอมันจะกลายมาเป็นเลขเยอะอย่างเงี้ยได้ เลข8ได้เนี่ย อย่าลืมว่าเราต้องเขียนรากเหง้ามันด้วยว่ามันอะมาจากสิ่งที่น้อย ปมด้อยมันไม่ดี เป็น10กำลังลบ2ได้เป็น8คูณ10กำลังลบ5นั่นเองค่ะน้อง ง่ายมากค่ะ น้อง มาดูตรงนี้ ดูโจทย์ข้อนี้ก่อนนะคะ ปึ๊บ อันนี้กำลังศูนย์น้องจำได้ไหมว่า อย่าง5กำลังศูนย์เนี่ย มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมคะ พอเราเห็นกำลังศูนย์ปุ๊บ เราก็ต้องมาดูข้างในก่อนนะคะน้องเราเอานี่คูณกันเลยก็ได้4คูณ0มันมีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมคะ4คูณ0มีค่าเท่ากับ0เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง อะไรที่กำลังศูนย์ส่วนมากจะเป็น1นะคะ ยกเว้นข้อนี้เลยค่ะน้อง เรามาดูกัน 0.5 0.5 คูณกัน2ตัว ใช่ไหมเอ่ย 0.5 คูณกัน2ตัวลบด้วย 0.25 และทั้งหมดกำลังศูนย์ 0.5 คูณ 0.5 ได้เป็น เก่งมากค่ะ 0.25 ลบกับ 0.25 ปืบ ปืบกำลังศูนย์ 0.25 ลบ 0.25 ก็ได้0ใช่ไหมคะน้อง แล้วมันกำลังศูนย์ค่ะ มันกำลังศูนย์ 0กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับอะไร ไม่มีใช่ไหมคะน้อง ก็คือ หาค่า ไม่ได้ น้องอย่าลืมนะคะ ดอกจันที่ 889 ดวงไว้เลยว่า 0กำลัง 0 หาค่าไม่ได้ค่ะน้อง มาดูโจทย์ข้อนี้บ้าง พอเห็นตรงนี้ปุ๊บพี่หนูจะเริ่มทำตรงไหนก่อนดี เอาคูณเคินกันงี้ ไม่ได้นะคะน้อง ก่อนอื่นน้องต้องทำงี้ก่อน เอา 5 เข้าไป 5 เข้าไปข้างบน แล้วก็ 5 เข้าไปตรงส่วนนะคะน้อง ก็จะได้เป็น 2กำลัง 5 ส่วนด้วย 3กำลัง 5 เห็นไหมคะน้อง นี่เอา 5 คูณเข้าไปนะคะ 5กำลังไปนะคะ คูณกับ 3กำลังลบ 2 ส่วนด้วย 2กำลังลบ 2 ปึ๊บ ดูอันที่มันมีฐานเหมือนกันนะคะ แล้วก็เริ่มเลยค่ะ 2กำลัง 5 อันนี้ย้ายขึ้นไปลบ ย้ายขึ้นไปลบ ย้ายขึ้นไปลบนะคะน้อง อันนี้ กำลัง 5 เราย้ายอันนี้ลงมาลบเหมือนกัน เราย้ายอันนี้ลงมาลบเหมือนกันนะคะ อันนี้ขึ้นไปนี่นะ ก็จะได้เป็น ลบเจอลบเป็น ผู้ชายเป็นเพื่อนกับผู้ชาย เขามองว่าดีใช่ไหมคะน้อง ก็ได้เป็น 2กำลัง 7 นะคะ ส่วนด้วย 3กำลัง เป็นบวกใช่ไหมคะ 7 นั่นเองค่ะ น้องบางคนงง พี่คะ แล้วหนูจะเอามันลงล่าง เอามันขึ้นบนยังไง น้องคะ มันจะมีวิธีที่ทำให้ดีที่สุดคือ น้องควรจะย้ายตัวที่มันน้อยอะค่ะ ขึ้นไปหาตัวที่มันมาก ย้ายตัวที่มันน้อยหาตัวที่มันมาก เพื่อที่ว่าเราจะได้บวกลบมันอย่างแบบง่ายดาย แต่ถ้าน้องจะทำแบบเอาย้ายตัวลบ2ย้าย5ย้าย5ขึ้นไปหาลบ2หรือจะย้าย5ลงมาหา ลบ2อะไรก็ได้ค่ะน้องพี่จะลองทำวิธีนั้นให้ดู จะได้เป็น2กำลัง5ใช่ไหม คูณกับ3กำลัง ลบ2เราย้าย5ขึ้นไปใช่ไหมคะ ย้ายก็ขึ้นไปก็ต้องเป็นลบ เห็นไหมคะน้อง เลขมันดูเยอะขึ้น ข้างล่างเป็นอะไรนะ ข้างล่างเหลือลบ2ใช่ไหมทีนี้เราจะย้าย5มาลงมาใช่ไหม ข้างบนจะเหลือเป็นเท่าไหร่ละลบ2ลบ5กลายเป็นลบ7ส่วนกับ2กำลังลบ2ลบ5ก็ได้เป็น3กำลังลบ7ส่วนด้วย2กำลังลบ7เห็นไหมคะ ค่าตัวนี้กับตรงนี้ จะมีความแตกต่างกัน เพราะอย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะน้องว่าอย่าง1ส่วน2กำลังลบ8จะมีค่าเท่ากับ2กำลัง8ถ้าน้องอยากให้เลขชี้กำลังนะคะ เป็นคู่เป็นเลขบวกนะคะ น้องจะต้องกลับกันก็จะได้เป็นเหมือนเดิมค่ะน้อง มีค่าเท่ากันนั่นเอง แต่ว่าเราไม่นิยมไงคะน้องทำแบบเนี้ย พอน้องมาดูอีกแบบรูปแบบหนึ่งเนาะจำได้ไหมเนี่ย3กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ทั้งหมดกำลัง2คือเราจะมีวิธีการทำยังไง เริ่มแรกน้องก็เอามันมาคูณกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเอาเลขยกกำลังมาคูณกันเลยที่เคยบอกไปตอนนั้นเนาะ2คูณ2คูณ2ก็เลยได้เป็น3กำลัง8แล้วน้องมาดูวิธีนี้3กำลัง2กำลัง2กำลัง2น้องว่ามันมีค่าเท่ากันไหมกับอีเลขข้างบนมันจะได้3กำลัง8หรือเปล่า เรามาดูกันดีกว่า เวลาน้องคิดนะคะน้องต้องคิดแบบนี้นะ นี่น้องต้องมองแบบนี้นะคะ2ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4นะคะ ต่อมา2กำลัง4มีค่าเท่ากับ16น้องก็จะได้เป็นเขียนทีละขั้นตอนดีกว่าเนาะ3กำลัง2เป็น4เนาะอันนี้ เป็นตัวนี้ ต่อมา2กำลัง4ก็เลยมีค่าเท่ากับ16เห็นไหมคะน้องว่า2ตัวนี้มีค่าไม่เท่ากันนะคะ น้องมาดูอีกรูปแบบหนึ่งเนาะที่พี่เคยสอนไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเป็น3กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2อีกครั้งนะคะน้องก็เอามาคูณกันได้เลยตามปกติใช่ไหมก็ได้เป็น3เนี่ยได้เป็น2คูณ2คูณ2ก็ได้เป็น3กำลัง8นะคะน้องมาดูอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะเจอกันนะคะก็คือ3กำลัง2กำลัง2กำลัง2น้องเห็นแบบนี้นะคะน้องอย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันจะเท่ากันนะคะ มันไม่เท่ากับ3กำลัง8นะคะน้องพี่จะบอกวิธีคิดนะ น้องต้องมองมันลงมาแบบนี้เนาะก็จะได้เป็น3กำลัง2เห็นไหมคะน้อง2ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4 2ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ16ย้ำนะคะน้อง2ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ16นะคะไม่ใช่4กำลัง2นะน้อง2กำลัง4เห็นไหมคะว่ามันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากัน ค่ะน้องมาดูโจทย์ข้อสุดท้ายและท้ายสุดนะคะที่พี่จะสอนน้องแล้วนะคะมีอยู่เท่านี้นะคะข้อใด เป็นจำนวนที่มากกว่า 5.28 คูณ 10 กำลังลบ2นะคะน้องดูเลยอันนี้เป็นเท่าไหร่ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1น้องจะต้องทำให้ไอ้พวกเนี้ย มีเลขชี้กำลังนะคะเป็นลบ2ก่อนเลยนี่คือวิธีการทำที่คิดว่าพี่คิดว่ามันเร็วที่สุดแล้วนะคะพี่คิดว่าน้องควรทำแบบนี้ดีกว่าเนาะ ค่ะดูก่อนเลยลบ4กับลบ2น้องว่าตัวไหนเยอะคะ แน่นอนค่ะลบ2ต้องมากกว่าใช่ไหมคะ ปุ๊บเราจะต้องเลื่อนไปข้างหน้านะคะน้องเมื่อไหร่ที่ เห็นว่าลบ4มีค่าน้อยกว่าลบ2น้องจะต้องเลื่อนตัวเลขไปข้างหน้านะคะค่ะ ก็ได้เป็น10กำลังลบ2นะคะน้องคูณกับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกเลื่อนไป2 1 2นะคะ ได้เป็น 0.019 นะคะน้อง ต่อมาอันนี้ด้วย อันนี้กลายเป็นลบ2ก็คือน้องเลื่อนไปจึงเดียว เป็น 0.9 นะคะ เอ้ย 0.8 นะคะ ขอโทษค่ะ พี่พูดผิดนะคะ ลงมา ตรงนี้มีค่าเท่ากันแล้วใช่ไหมคะน้องเราก็ได้เป็นเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้เห็นไหมคะว่าอันไหนมากกว่ากันลบ2กับลบ1แน่นอนค่ะลบ1มีค่ามากกว่า เราจึงต้องเลื่อนไปข้างหลังนะคะ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้เนาะ เลื่อนฟึบ กลายเป็น60 จุดจะไปอยู่ตรงนี้แทนค่ะ เราดูซิ อันไหนที่มากกว่า 5.28 แน่นอนค่ะ ต้องเป็นข้อนี้เนาะ ตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะ เราจะมาสรุปกฎของเลขยกกำลังกันดีกว่าเนาะ โดยที่ a เป็นจำนวนเต็มใดๆ ที่ไม่ใช่0แล้วก็มี m และ n เนี่ย เป็นจำนวนเต็ม ด้วยนะคะ มาดูข้อแรกเลย 1 a กำลัง m คูณนะคะน้อง a กำลัง n เห็นไหมคะ เลขฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมา บวกกันข้อที่ 2 a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เห็นไหมคะ หารกัน เอาเลขชี้กำลังมา ลบกัน ข้อ 3 a กำลัง 0 เท่ากับ 1 a กำลัง 0 เท่ากับ 1 นะคะน้อง เห็นไหมคะ เราเขียนไปแล้วนะคะว่า a เนี่ย ไม่ใช่ 0 นะคะ ข้อที่ 4 a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n อันนี้เราจะเอามันมาคูณกันได้เป็น a m n นะคะ ต่อมาได้เป็นข้อ 5 a b นะคะ มันคูณกันอยู่นะคะกำลัง n จะได้เท่ากับ a กำลัง n b กำลัง n นะคะ ข้อ 6 a กำลังลบ n จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n ข้อที่ 7 a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n ค่ะ ค่ะน้อง จบแล้วนะคะสำหรับเลขยกกำลังนะคะ ที่พี่ได้สอนน้องไปทั้งมวลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ขอให้น้องโชคดีในการสอบนะคะ Good luck ค่ะ